สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 43 กันค่ะ ความฟินฉบับติ่ง EP ที่ 43 ก็คือ เรียบเรียงไทม์ไลน์เหตุการณ์ก่อนถึงวันเกิดพี่วอวันที่ 23 เดือน 6 นี้กันค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพราะความบันเทิง ความชอบ ความจิ้น ความฟินส่วนตัวเท่านั้น ไม่มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะเหล่าหมูยอแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะ ที่มาช้าค่ะ เพราะว่าบังเอิญว่าเมย์ติดธุระจริงๆค่ะ มีงานด่วนเข้ามาจริงๆ เลยไม่ได้มาตัดคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ และงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะเพื่อนๆ และวันที่ 22 ที่ผ่านมาพี่เกตของเรานะคะ ออกมาลงรูปใน IG ค่ะ พร้อมกับแคปชั่นที่ว่าไปดูผีเสื้อที่ห้องพี่ไหม แหม และก็อย่างเร็วเลยค่ะ พี่วอของเรานะคะมากดหัวใจให้นะคะ ก็เลยเป็นเหตุเลยล่ะค่ะ คราวนี้ทำให้ทวิตแทบแตกชาวหมูยอของเรานะคะ จะดีใจหรือเสียใจดีคะเนี่ย โอ้ยตายแน่ๆเลยค่ะ แหม แต่ของเราก็ไม่น้อยหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะพี่หยิ่นของเรานะคะ ออกมาลงภาพ IG ค่ะ แล้วพร้อมกับแคปชั่นนะคะ Happy Birthday พี่ใหญ่ค่ะ ขอให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นอะไรที่ดีแล้วนะคะ และตบท้ายด้วยช็อตเด็ดที่ว่า I get your back นะคะ ค่ะ และพี่วอของเรานะคะ ก็มาแสดงความคิดเห็นกับหยิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคำเดียวหยิ่นวอร์จบทุกอย่าง หยิ่นวอร์เท่ากับ Infinity Stone ค่ะ และหยิ่นของเรานะคะ ก็ลงรูปภาพนี้เลยค่ะ เป็นภาพที่เขาถ่ายกัน2คนนะคะ ที่หยิ่นเก็บไว้ในอัลบั้มมือถือของหยิ่นเองนะคะ เป็นภาพที่เห็นหน้าหยิ่นแต่ว่าเห็นหน้าพี่วอนิดนึงนะคะค่ะ และภาพนี้ก็เป็นภาพมุมที่พี่วอเผลอนะคะ แล้วก็หยิ่นถ่ายเก็บไว้นะคะ แต่ว่าภาพนี้น่ารักมากค่ะ พี่วอน่ารักจริงๆค่ะ รูปภาพนี้ก็เหมือนกันค่ะที่ไปทะเลนะคะ อันนี้เป็นภาพที่หยิ่นเก็บไว้ในมือถือแล้วไม่ได้เอามาลงที่ไหนเลยนะคะ แต่ว่าเอามาลงในวันเกิดพี่วอในวันนี้นะคะ และภาพนี้ก็เป็นภาพที่หยิ่นสลับตัวสติกเกอร์กันนะคะ ของหยิ่นนะคะจะเป็นรูปลิงนะคะ แต่ของพี่วอจะเป็นรูปหมีนะคะ มันสลับกันอยู่นะคะ เพื่อนๆมันแฝงความในใจอะไรบางอย่างให้เรารู้แล้วนะคะ แหม พี่หยิ่นของเรานี่ร้ายกาจแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ วันนี้คงจะเป็นวันเปิดตัวแล้วจริงๆค่ะ และก็ตอนเย็นนะคะ ทั้งคู่ก็มาไลฟ์สดนะคะ ให้พวกเราดูกัน ในลามิเนตนะคะ แหมไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ความฟินฉบับนี้เป็นอะไรที่วิเศษที่สุดนะคะ
นี่ใจคอแบบหายใจก็ไม่ออกอ่ะ
ดูสิคะทั้งคู่โอ้ยหยิ่นพี่วอ
มันกลัวโรคกลัวที่แคบอ่ะ เฮ้ย คิมิโนโตะดาดา
นี่ เหมือนกับว่าหยิ่นไม่อยากจะปล่อยมือพี่วอไปเลยนะคะ
ดา
เพราะเขารู้ค่ะว่าพี่วอของเราอะค่ะเป็นคน
นี่เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย
แกล้งนะคะ แหม
โอ้ยเมื่อกี้แบบ
ดูสิ
ออกเลยออกสาวเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะคะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเมื่อกี้มันผม เฮ้ยว้าย เฮ้ยมันเฮ้ยมันเจ็บอยู่นะคืออะไรอ่ะ
มา แกมันยังไม่ใส่อะไรเลย
อะไร
จิตวิทยา
น่าไม่น่ากลัวเท่าไหร่
มาเชิงจิตวิทยา เฮ้ย มันดีดอ่ะเอ้ยทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอย่าเอาอย่าเอา เฮ้ยอุ้มอุ้มอุ้ม
เฮ้ยทำอะไรจะต่อยเลย เฮ้ยหัวคนดิ เฮ้ยมันหัวคน
ตบต้อง
โอ๊
เอา
ย
ใส่ตาเดียวไม่เป็นไรเพราะว่าตาเนี้ยผมจริงๆผมมองไม่เห็นอยู่แล้วตั้งแต่เกิด
อ๋อ
จริงเกิดไม่เชื่อ
อันนี้เลขอะไร
เจ็ด
ฮะ เลข7เหรอเฮ้ยมันก็ถูกนี่หว่า
เจ็ด จริงตาผมแบบ
ปิดยังหยิ่นต้องตรวจ
มาเช็คหน่อย เนี่ยเดี๋ยวดูไว้ มันแน่นมากเลยใช่ไหม
คุยกันเหมือนอยู่กันแค่สองคนเลย
อืม
ตาจะกลับเข้าไปในเบ้า
นะคะเสียงเล็กเสียงน้อยเลยนะคะพี่วอ
ใช่
คืออะไร
ทำไมเจอแต่หางมันวะ มันไปไหนแล้วอะ
มันจับยากหน่อย
แมว
ตัวไหน
เออตัวไหน
มันยากเลยมันน่าจะเป็นเปอร์เซีย
ตัวไหน สีอะไร
ไปอย่างที่สามนะคะทายนี้แล้วนะ อุ้มน้องออกมาเลย
นั่งนอนอะไม่ยอมออก
มาพร้อมแล้ว โอ้ย เฮ้ยจิตปรุงแต่ง จิตปรุงแต่งเดี๋ยวขอสติตัวเองกลับมานะ
ค่ะ และวันนี้นะคะ คุณแม่ของพี่วอนะคะ ก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้พี่วอด้วยนะคะ
โอเค อะไรเนี่ย ให้ผมดูอะไรเนี่ย
แหมพี่วอนี่สุดยอดจริงๆนะคะ
อันนี้พร้อมยัง
อะไรเอามือจิตปรุงแต่งหรือเปล่า
โดนแกงยกใหญ่เลยค่ะ รอบนี้นะคะ
อะไรเนี่ย
มาทั้งคุณแม่แล้วก็พี่สาวด้วยนะคะ
เป็นจิตปรุงแต่งหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ
เฮ้ยมือ
ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
มือใครครับผม
โอ้โห แสดงว่าผมต้องหยิกให้ออกเสียงป่ะใช่ไหม
เฮ้ย
โอ้โห
กูก็ลองดู
เอาก็แล้วแต่
ไอ้ก็หยิกได้อยู่อ่ะ
มันจะหยิกเลยเหรอ
พลัง
พอแล้วมั้ง
บอกแล้วว่า
ใครอ่ะ
ขาดแล้วมั้ง
โอ้ย เยอะเถอะอย่าเล่นเยอะ
ทำไมอ่ะ ใครวะ หักนิ้วโชว์เลย
เออไอ้หนู
ยอมเปล่ายอมส่งเสียงออกมาเปล่า
ไอ้หนู
ไอ้หนู
เชื่อพี่เถอะ
ไอ้หนูเชื่อพี่เถอะ
ใครวะ
เป็นเสียงของใครคะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผู้หญิงเหรอแม่ผมเหรอคุณเอาแม่ผมมาเซอร์ไพรส์ปะเนี่ย
คุณจะบ้าหรือเปล่า
กู
แม่คุณจะมายังไง
อรวรรณ
แม่คุณจะมายังไง
แม่คุณจะมายังไง
แม่ผม
แม่คุณจะมายังไง
นั่นดิ
อ่ะเดี๋ยวให้จับอีกที
แม่ผมแน่เลยว่ะ
เดี๋ยวให้จับอีกทีนึงเดี๋ยวให้จับอีกที เร็วๆให้จับอีกที
เฮีย
ไอ้ยี่
ไฟช็อต
อันนี้หยิ่นวอร์
เปิดตาแล้วค่ะเพื่อนๆ
อันนี้หยิ่นวอร์
อ่ะ
เปิดตา
อันเนี้ย
คุณน่ะ
แล้ว
เปิดตามมาเลย
ผ้า
พี่วอจะเป็นยังไงคะ
ไม่ถูกเลยสักอย่างพูดถูกปะ
ตกใจมากแน่นอน
ฮะ
ถูกปะแต่
เลยเชียวค่ะ เห็นไหมคะ เจอหน้าคุณแม่เป็นไงล่ะคะ หยิ่นของเราดีใจ พี่วอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้แล้วแม่ผมจริงไหม
ใช่ไหมก็ลองจับดู
ก็ที่หักนิ้วเมื่อกี้
แล้วไปหยิกด้วย
แม่รู้สึกไงคะตอนจับอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานอธิษฐาน
ครับ
อ่า
ครับผม
โอเค ครับ
ก้อนนั้นด้วยก้อนนั้นด้วย
เดี๋ยวกันเลยค่ะ
ต้องอธิษฐานก้อนนี้ด้วยเหรอ
ได้
แต่ในเมื่อไม่ได้ใช้เทียนก็ได้เดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
อาจจะให้คุณแม่อวยพรน้องหน่อย
เอาเลย ให้คุณแม่อวยพรน้องนิดนึงค่ะ
ก็ขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรง
ครับ
มีงานการเยอะๆแล้วก็ อะไร
นั่นแหละครับ
ใช่เลยครับ
นั่นแหละ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเขาบอกว่า
หุ้นก็ให้ขึ้นใช่ไหม
โอ้โห
อ๋อ
ได้ นั่นแหละขอให้ทุกอย่าง
ก็รวมทุกอย่างให้ดีหมดทุกอย่างเลยในปีทุกๆปีนะลูกนะ
ได้ครับผม
บอมีอะไรจะบอกแม่ไหมคะ
ก็โอ้ย หยิกเจ็บไหมเนี่ย
หยิกแม่ใช่ไหมนี่ โอ้เป็นรอยเล็บเลยมาดู
ชาวเน็ตจวกยับไปแล้วนะครับ ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงครับแล้วก็มีความสุขมากๆนะครับ
ครับ อืม
ขอให้ทุกอย่างเลย
ครับ
นั่นแหละ ขอให้ทุกอย่างดีๆทั้งหมด
ค่ะและจังหวะนี้พี่วอก็มองหน้าหยิ่นนะคะ และเขาทั้งคู่ก็สบตากันค่ะมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
จบ
แสดงว่าเขารู้กันอยู่ในใจทั้งสองคนนะคะว่าคือ
อ่า
เท่านั้น
อะไร
เดี๋ยวให้คนทุกคนดู
ไม่ไม่
แหม
ไม่ได้ไม่ได้
เรานี่ไม่รู้เลยใช่ไหมพวก
ข้างหลังไงที่ Only War Can Beat ไง
อ๋อรีโมทแคมมีเท่านั้นเนี่ย
เราเหล่าหมูยอและนี่เป็นของขวัญนะคะที่
ไม่สามารถใช้งาน
หยิ่นให้กับพี่
อ่า
เท่านั้น
วอนะคะ
เดี๋ยวให้คนทุกคนดู
ไม่ไม่
แหมแล้วก็มี
ไม่ได้ไม่ได้
ข้างหลังไงที่ Only War Can Beat ไง
ข้อความ ประทับใจอยู่ข้างในแต่พี่วอไม่ยอมให้พวกเราดูนะคะตอนแรกว่าจะไม่ให้
อ๋อรีโมทแคมมีเท่านั้นเนี่ย ไม่สามารถใช้งาน
อ่า
เท่านั้น
เดี๋ยวให้คนทุกคนดู
ก็คือขอดูแค่ด้าน
ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
หน้าให้ดูได้แค่
ข้างหลังไงที่ Only War Can Beat ไง
ด้านหน้านะคะแต่ไม่ให้ดู
อ๋อรีโมทแคมมีเท่านั้นเนี่ย
ข้างใน
Only War Can Beat
ไม่สามารถใช้งาน
นะคะ
อ่า
อุ้ยเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่เลยค่ะ ดูสิคะ แหม เอาไว้อ่านคนเดียวด้วย ไม่ให้ใครอ่านค่ะ และนี่ก็เป็นภาพนะคะ ครอบครัวนะคะ เป็นอะไรที่น่ารักมากค่ะ มีทั้งคุณแม่แล้วก็พี่สาววอนะคะ มาด้วยนะคะ รอบนี้ ค่ะ และหลังจากจบไลฟ์นะคะ ผลออกมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะนะโดนเละไปก่อนแล้วนะคะ เจอพี่วอจัดค่ะ และหลังจากนั้นนะคะนะโดนก็จะเอาคืนแล้วค่ะ ดูหน้าพี่วอสิคะ แหม แหมนะโดนจัดแล้วล่ะค่ะ ไม่เหลือสิคะพี่วอค่ะ เละค่ะ เละ เป็นยังไงล่ะคะ โอ้โห เค้กลาเนตอร่อยไหมคะพี่วอ แหม ดูสิ รู้ไม่ออกเลยนะคะว่าเป็นพี่วอนะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ พี่วอมีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์เลยนะคะ อันนี้นี่ค่ะ เป็นเค้กที่พี่หยิ่นของเรานะคะ เตรียมเซอร์ไพรส์พี่วอไว้นะคะ หลังรถ แหม มันเหมือนกับว่าจะมาขอแต่งงานเลยอ่ะ ไม่เหมือนวันเกิดเลยเนาะ เซอร์ไพรส์งานแต่งมากกว่านะคะเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าขอแต่งงานหรือขอคบนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ มันเหมือนมากเห็นไหมคะ ดูข้อความที่หยิ่นให้พี่วอสิคะ และดูกระดาษใบนั้นค่ะที่อยู่ในกรอบเมื่อกี้นะคะ ก็คือใบนี้นี่เองค่ะ คิดว่าน่าจะใช่ใบนี้ละค่ะ เพราะว่าพี่วอกอดไว้แน่นเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เหล่าบรรดาหมูยอของเราอะค่ะ มอบความรักให้พี่วอกันเต็มเปี่ยมเลยค่ะ พี่วอยิ้มจนแก้มจะแตกแล้วล่ะค่ะ และสุด Exclusive ที่สุดก็อยู่ในมือพี่วอนั่นแหละค่ะ อยู่บนตักเลยนะคะ ของหยิ่นนะคะ แน่นอนเลยล่ะค่ะ ต้องเป็นกระดาษใบนั้นแน่ค่ะ ค่ะ และก่อนที่ ไลฟ์จะเกิดขึ้นนะคะ หมามีก็ออกมาโพสต์ค่ะ พอเลิกงานด่วน อีกไม่กี่นาทีแล้วนะ อินอิน มันคือยังไงคะ หมามีทราบใช่ไหมคะเนี่ย ค่ะ และหลังจากที่ทั้งคู่ไลฟ์อยู่นะคะหมามีก็ออกมาโพสต์ค่ะ Happy Birthday หนูวอนะคะแหมพร้อมกับรูปภาพที่แคปไว้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดมากแหมหมามีเตรียมขบวนขันหมากแล้วใช่ไหมคะ พร้อมเมื่อไหร่ก็จัดเลยค่ะหมามีค่ะ เพราะว่าน้องวอน่ารักมากค่ะ โอ้โห เป็นอะไรที่วิเศษมากค่ะ ปีนี้หมามีก็คือเรือของเราหัวเรือใหญ่ของเรานี่เองนะคะ ที่จะช่วยพวกเรานะคะ เรามีแบ็คหลังที่ดีแล้วนะคะ หยิ่นขาสู้เลยค่ะ ลุยเลยนะคะ ภาพเหล่านี้เป็นภาพที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของหยิ่นเองนะคะ เพื่อนๆค่ะหยิ่นถ่ายเก็บไว้นะคะ แล้วเอาออกมาโพสต์ปีนี้และวันนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเขาแน่นอนค่ะ เขาถึงเอาออกมานะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะวันนี้นะคะ ยิ่งดูยิ่งอ่านทวิตก็ยิ่งแก้มจะแตกค่ะ วันนี้ขอตัวลานะคะเพื่อนๆ สงสัยจบจากงานวันเกิดแล้วทั้งคู่ก็คงจะนอนสลบสลายไปอยู่ด้วยกันแน่นอนเลยล่ะค่ะ เมย์ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ ขอตัวลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ